จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงส่ง
ไข
ท่านจะทำอะไรนะท่านอาจารย์
เอาทรายที่เท้าเขามาป้ายหน้าผากนะสิ อาจไม่มีโอกาสอีกแล้ว ในชาตินี้ ไม่มีเลย มหาบุรุษแห่งยุคกำลังจะไป ผ่านมาหลายยุคสมัย ถึงมีคนอย่างเขากลับชาติมาเกิดสักครั้ง มาทำให้โลก เกิดศรัทธาและผาสุก
จะถูกบูชายัญทางนี้ ปรำจะจัดขึ้นทางทิศเหนือ และมีการประกอบพิธี 1,001 อย่าง
จำไว้ว่า ไม่ควรจะมีอุปสรรคใดๆ
ถวายบังคมฝ่าบาท
เจ้าไปเอาสัตว์มาบูชายัญใช่ไหม
พะยะค่ะ แต่มีนักบวชคนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้
นักบวชเหรอ <laughs> มาแจ้งข้าเรื่องนี้เลย
แต่ฝ่าบาทเขากีดขวางทางอยู่ เขาไม่ยอมให้บูชายัญชีวิตสัตว์พวกนี้เพียง
นี่คือแผ่นดินมคธของพิมพิสาร ทุกคนต่างยำเกรงข้าทั้งนั้น
เขาหากลัวผู้ใดไม่ แม้แต่ความตาย ข้าพูดดีก็แล้วพยายามขู่ก็แล้วแต่เขาบอกว่า ต้องฆ่าเขาก่อน ถึงจะพาสัตว์ไปได้
ขนาดนั้นเชียวเหรอ งั้นข้าอยากเจอกับเขาสักหน่อย ข้าอยากจะเจอกับคนที่กล้าท้าทายเจ้าเมืองมคธพิมพิสารคนนี้
ฝ่าบาทข้าจะกุดหัวเขาเอง
นี่คือแผ่นดินของข้า และข้าก็คือเจ้าเมือง
หลายเมืองถูกสร้างขึ้น และหลายเมืองถูกทำลาย จุดจบคือความจริงสูงสุดของชีวิต
นี่เจ้าจะเทศนาข้าอย่างนั้นเหรอ
หากมีบาปเกิดขึ้นในนามของศาสนาข้าจะต้องคัดค้านแน่
ถ้าเจ้าไม่ใช่นักบวช ข้าจะฆ่าเจ้าซะเดี๋ยวนี้
งั้นข้าช่วยท่านจากบาป ของการฆ่านักบวช พระเจ้าพิมพิสาร
สิทธัตถะ นี่เจ้าเป็นนักบวชเหรอ วันนี้เจ้าช่วยไม่ให้ข้าทำบาปครั้งใหญ่
ข้ายอมตาย ด้วยน้ำมือของท่าน แต่บาปจากการสังหารสัตว์เหล่านี้ รุนแรงกว่าหลายเท่านะ คำถามไม่เกี่ยวกับว่าข้าอยู่หรือตาย คำถามคือ มีหนทางเป็นอิสระจากวัฏจักร ของการเกิดและตายไหม ถ้าหากว่ามี เป้าหมายข้าคือหาให้เจอ ไม่เช่นนั้น ก็คงเหมือนสัตว์พวกนี้ ข้าคงอยู่และตายโดยไร้เหตุผล สัตว์พวกนี้มันมีบาปอะไร จนท่านต้องบูชายัญชีวิตของพวกมัน พวกมันก็มีพลังชีวิตเหมือนเรา ศาสนาอะไรกันที่สอนให้ฆ่าผู้อ่อนแอ แล้วเรื่องร้ายจะหายไป หากสัตว์พวกนี้พูดได้แล้วก็ พวกมันคงพูดว่า มันต้องชดใช้ กรรมของผู้อื่น ถ้านี่คือศาสนา งั้นนักบวชผู้อ่อนแอคนนี้ ขอบอกว่ามันไม่ใช่ศาสนาเลย
มิตรของข้าช่วยข้า จากการทำผิดหลักศาสนา นับจากนี้ไป ห้ามบูชายัญสัตว์ในแคว้นมคธ สิทธัตถะ ข้าทนเห็นเจ้าสภาพนี้ไม่ได้ ข้าไม่เข้มแข็งพอ พิมพิสารนอนบนเสื่อ ส่วนสิทธัตถะนอนบนพื้น ไม่ได้สิทธัตถะ เข้าวังไปกับข้าเถอะ จะไม่มีใครรบกวนการฝึกจิตของเจ้า
ไม่ได้หรอก พระเจ้าพิมพิสาร วันนี้ ข้าช่วยสัตว์ที่บริสุทธิ์ แต่มนุษย์เราก็เหมือนพวกมัน ที่ต้องต่อสู้กับความทุกข์ของชีวิต ความทุกข์และความเจ็บปวด มีทุกหนแห่ง ถ้าไปถึงปลายทางความเจ็บปวดได้ ข้าก็จะพาทุกชีวิตเข้าสู่หนทางแห่งความสงบได้เช่นกัน
ข้าไม่เคยเห็นใคร ที่ยอมเสียสละชีวิตสุขสบาย เพื่อความสุขของคนอื่น มหาบุรุษอย่างเจ้า ยอมเมตตาเป็นมิตรกับข้า เจ้าเมตตาข้า
ข้าขอตัวก่อนพระองค์
พิมพิสารไม่ได้โง่นะสิทธัตถะ เราไม่อาจกำทรายร้อนในมือได้ฉันใด คนต้อยต่ำอย่างข้าก็ไม่อาจหยุดยั้ง มหาบุรุษอย่างเจ้าได้ฉันนั้น สิทธัตถะ เจ้าจะรับปากมิตรได้ไหม เมื่อไหร่ที่เจ้าพบหนทางสู่อิสระ เจ้าต้องแบ่งปันความรู้ กับข้าเป็นคนแรก
ข้ารับปากท่าน
มีแต่มิตรที่เข้าใจเรื่องนี้ได้ คนที่เสียสละทุกอย่าง จะได้ทุกอย่าง แต่ว่า
กำลังพูดกับลูกศิษย์ ข้าไม่เห็นเจ้าเลย
ข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะ
ทำไมล่ะ
ตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์ และถ้า หากว่าข้ามีข้อสงสัย และถามออกไปต่อหน้าศิษย์ของท่าน ท่านอาจจะมีปัญหาได้นะ
ตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้ว เราคงคุยกันได้ เชิญเจ้าเถอะ เจ้า พูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์
ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม ท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม
เชื่อ
ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด
เจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด เจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมา เจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมา ไม่เกี่ยวกับศาสนา เจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาป เจ้าปลุกสติปัญญา และทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ข้ามีคำถาม ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่นหรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
โอ้องค์พุทธะ ผู้กล้าแห่งยุค วันนี้เรามาขอพึ่งพาท่าน วันนี้เรามาขอพึ่งพาศาสนา วันนี้เรามาขอพึ่งพาคนกลุ่มนี้ ท่านจะพาเราให้รอด จากโลกที่ทนทุกข์ทรมานนี้ได้แน่นอน
อาจารย์ไม่ถูกต้องนะอาจารย์ มันไม่ถูกต้อง เขาต้องมีอาคมแน่นอน เขาแนะนำตัวว่าเป็นพุทธะ
ดูอาคมของเขาสิอุรุเวลากัสยปและพี่น้องของเขารวมทั้งศิษย์ของเขา เข้าร่วมกับกลุ่มหลอกลวงนี่
เลวร้าย เลวร้าย
เขาไม่เชื่อในพระเวท เขาไม่คิดว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่แค่นั้นเขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าด้วย
ก็ว่าแย่แบบนี้ใช้ไม่
ใช่
แย่มาก
ได้
มากเลย
พวกนี้มันพวกนอกรีต นอกรีตทั้งนั้น นี่เป็นลางของวันโลกาวินาศ
ใช่แล้วอาจารย์
เขาบอกให้ชาวเมืองมคธทุกคนจงตื่นขึ้น เขาบอกว่าจะทำให้ความทุกข์และความเศร้าลดลงและจะพบกับความสงบที่อยู่ภายใน เขาพยายามปลุกปัญญาของพวกนั้น
ไม่ ข้าจะไม่ให้เขาทำสำเร็จแน่นอน เจ้าเมืองมคธ ต้องฟังคำขอร้องจากเรา ข้าจะตัดหัวพุทธะและเสียบประจาน ไว้ที่ประตูเมืองมคธ
ใช่
พระเจ้าพิมพิสารเสด็จแล้ว
ฝ่าบาท พายุกำลังพัดเข้ามา หาท่านอย่างน่า มีคนสั่นคลอนศาสนาเราและรากฐานของสังคมเรา
<laughs> เขาเป็นใคร เขานำเสนออะไร
เขาคือจอมลวง เขาไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เชื่อในศาสนา
อันนี้ก็มาคุยกันไปแบบเรื่อยๆ